สดชื่นเต็มเครื่องกันอีกแล้วครับเอาล่ะครับกับสวัสดีพี่ๆทุกท่านกันด้วยครับกลับมาพบกับโทนี่กันอีกเช่นเคยครับวันนี้ครับผมได้คัดสรรฟุตบอล3ตัวเน้นๆหมายพี่ๆทุกท่านได้ไปรักชอบรักเชียร์เอาไปแยกใส่เดนกันครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นยังไงครับสดชื่นกันหรือเปล่าครับ3ตัวหน้าช่องที่เราได้เลือกชอบเลือกเชียร์ไว้ครับมาตามนัดถึง2หลุดไปแค่ตัวเดียวแล้วก็อีก2ตัวแถมครับที่มาครบมาตามนัดครับใครที่ได้เอาไปแยกใส่เน้นก็แสดงความยินดีกันด้วยนะครับหน้าช่องยังสดชื่นขนาดนี้ในชมรมไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับเต็มเครื่องเต็มระบบกันอีกแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านชุดอัลบั้ม3 1ชุดแล้วก็อีก2ตัวเน้นแล้วก็ซูเปอร์ VIP ที่ผมจัดเสิร์ฟไว้มาครบบาตามนัดกันแบบเขียวขจีกันเลยนะครับก็อย่างที่ผมได้บอกไปทุกวี่ทุกวันน้อยอย่างพี่ๆครับลองเปิดใจเข้ามาตามในครอบครัวดูครับในครอบครัวเรามีดีกว่าหน้าช่องอีกเยอะครับสำหรับพี่คนไหนครับที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมนะครับมากกว่า3ตัวหน้าช่องที่ผมจะจัดเสิร์ฟในวันนี้นะครับและอย่าสดชื่นเหมือนในครอบครัวใต้โปรไฟล์กับใต้คอมเมนต์ของผมเลยนะครับจะมีประตูทางเข้าอยู่จะมีคำอธิบายเขียนไว้อยู่นะครับอ่านคำอธิบายสักนิดนึงแล้วก็สกิดมาเจอกันครับวันนี้นะครับเป็นวันพุธนะครับที่ 7 มกราคม 2569 โปรแกรมบอลค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นเลยครับแต่วันนี้ผมคัดสรร3ตัวเน้นๆมาให้พี่ๆทุกท่านได้ไปเลือกชอบเลือกเชียร์กันจะมีคู่ไหนกันบ้างไปฟังกันเลยครับเอาล่ะครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกในค่ำคืนนี้กันเลยนะครับเราไปกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันเลยนะครับ4คู่วันนี้ผมคัดสรรมาจากทางด้านพรีเมียร์ลีกทั้งนั้นเลยนะครับคู่แรกครับจะเป็นคู่ระหว่างทางด้านแมนซิตี้ครับที่จะเปิดบ้านพบกับทางด้านไบรตันครับ head to head คู่นี้ครับเจอกันมา5เกมล่าสุดครับแมนซิตี้ชนะ2ไบรตันชนะ2เสมอมา1เกมล่าสุดที่คู่นี้เจอกันมาเป็นทางด้านไบรตันที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้ 2-1 ครับจุดกระแสวันนี้ครับต่างประเทศมองว่าให้ทางเจ้าบ้านครับอย่างทางแมนซิตี้ครับเป็นต่ออยู่ครับต้องบังคับชนะระยะห่างถึง2เมล็ดครับขอถึงจะได้เฮจะได้ยิ้มกันได้นะครับคู่นี้ครับถ้าเจาะลึกข้อมูลเข้าไปแล้วครับก็ต้องบอกว่าเจ้าบ้านครับอย่างด้านแมนซิตี้ค่อนข้างที่จะดูดีกว่านะครับเราก็ได้เปรียบที่ได้เล่นในบ้านตัวเองต่อหน้าแฟนๆตัวเองนะครับแต่ทีมเยือนครับอย่างทางด้านไบรตันก็ไม่น้อยหน้าเช่นเดียวกันครับเนาะถึงแม้ว่า5เกมล่าสุดนี้จะชนะมาได้แค่เกมเดียวก็จริงครับแต่ในที่เขาแพ้เนี่ยเขาจะแพ้ไม่เกินระยะห่างถึง2เมล็ดนะครับผมยังมองว่าวันนี้ไบรตันครับบุกมาไม่แพ้ถึงระยะห่างถึง2เมล็ดอย่างแน่นอนครับถึงแม้แมนซิตี้อาจจะดูดีนะครับทุกมุมทุกด้านครับน้องไม่ว่าจะเป็นผลงานนะครับหรือว่าอาจจะได้เปรียบที่ได้เล่นในบ้านตัวเองแต่ถ้าดูจาก head to head แล้วก็ผมยังมองว่าไบรตันวันนี้บุกมาไม่แพ้ถึงระยะห่าง2เมล็ดอย่างแน่นอนครับก็คู่นี้ไปไว้ใจทีมเยือนครับอย่างด้านไบรตันได้เลยเอาล่ะครับเราไปกันต่อคู่ที่2ในค่ำคืนนี้กันครับเป็นคู่ระหว่างทางด้านคริสตัลพาเลซครับที่จะเปิดบ้านพบกับทางด้านแอสตันวิลล่านะครับ head to head คู่นี้ครับเจอกันมา5เกมล่าสุดครับเป็นทางด้านคริสตัลพาเลซครับที่ทำผลงานได้ดูดีกว่าโดยกันชนะมา4เสมอไปแค่เกมเดียวครับเกมล่าสุดนี้เป็นทางด้านคริสตัลพาเลซที่บุกไป อัดถึง 3-0 กันเลยทีเดียวนะครับจุดกระแสวันนี้ครับต่างประเทศหยิบยกให้กับทีมเยือนครับอย่างทางด้านแอสตันวิลล่าครับเป็นต่ออยู่ที่ปาปาตากลมในค่ำคืนนี้ครับคู่นี้ครับถ้าดูจากผลงานฟอร์ม5นัดล่าสุดต้องยกให้กับทีมเยือนครับอย่างทางด้านแอสตันวิลล่าครับมีผลงานที่ดูดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับโดยเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านคริสตัลพาเลซครับ5เกมล่าสุดนะครับในการลงเล่นในบ้านตัวเองเขาเสมอมา2แพ้ไป3เกมนะครับ5นัดสุดนี้ยังหาคำว่าชัยชนะยังไม่เจอนะครับส่วนทีมเยือนครับอย่างทางด้านแอสตันวิลล่าครับ5เกมล่าสุดครับการออกมาเป็นทีมเยือนครับชนะมา4แพ้แค่เกมเดียวนะที่แพ้ไปแพ้กับทางด้านอาร์เซนอลมา4-1ครับนอกเหนือจากนั้นคือเก็บชัยมาทั้งหมดนะครับถ้าดูจากฟอร์มนะตอนนี้ชัดเจนว่าทีมเยือนครับอย่างทางด้านแอสตันวิลล่าดูดีนะครับกว่าอย่างชัดเจนเลยนะครับแต่ความได้เปรียบนี้อยู่ทางเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านคริสตัลพาเลซครับที่ได้เล่นในบ้านตัวเองต่อหน้าแฟนๆตัวเองนะครับแต่คู่นี้เราไม่ต้องไปหน้าบ้านหรือหลังบ้านครับเราไปแดนเหนือเต็มเวลา 90 นาทีครับให้ทั้งคู่ช่วยกันยิงถึง3เมล็ดเราก็ได้เฮกันแล้วนะครับถ้าคู่นี้ดูจาก head to head เนี่ย5เกมล่าสุดที่คู่นี้เจอกันมาเนี่ยจบ over score ไปทั้ง 5 เกมเลยนะครับคู่นี้ผมคาดการณ์ว่าวันนี้น่าจะจบกันที่ 2-1 ไม่งั้นก็ 3-1 ในค่ำคืนนี้ครับแต่เป็นทางด้านแอสตันวิลล่าที่จะบุกมาเก็บชัยไปได้แต่คู่นี้เราเน้นไปที่แดนเหนือเต็มเวลา 90 นาทีนะครับก็ไปเลือกเชียร์2มุม2ด้านได้เลยเอาล่ะครับเราไปกันต่อคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้ครับเราก็ยังอยู่กันที่ศึกพรีเมียร์ลีกเช่นเดียวกันครับเป็นคู่ระหว่างทางด้านเบอร์ลี่ครับที่จะเปิดบ้านพบกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเฮดทูคู่นี้ครับเจอกันบา5เกมล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับชนะไป3เสมอมา2เกมเกมล่าสุดนี้ครับเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้ 3-2 ครับจุดกระแสวันนี้ครับต่างประเทศหยิบยกให้กับทีมเยือนครับอย่างทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเป็นต่ออยู่ครับต้องบังคับชนะ1มาเล่นนะครับคืนนี้แต่ถ้าเขายิงได้1เมล็ดเขาจะได้เฮหน่อยครับ2เมล็ดถึงจะได้เฮเต็มๆนะครับคู่นี้ครับถ้าดูจากผลงานฟอร์มนะตอนนี้ต้องยกให้กับทีมเยือนครับอย่างทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับดูดีดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนทุกมุมทุกด้านครับไม่ว่าจะผลงาน5นัดล่าสุดที่คู่นี้เคยเจอกันมาหรือว่าผลงาน5นัดล่าสุดที่ทั้งคู่ลงเล่นนะครับถึงแม้วันนี้เบอร์ลี่ครับอาจจะได้เปรียบครับที่ได้เล่นในบ้านตัวเองต่อหน้าแฟนๆตัวเองเสียงเชียร์จากแฟนๆแต่ถ้าดูจากหนักฟอร์มนะตอนนี้ผมบอกว่าวันนี้รอดยากครับที่ต้องมาเจอกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คู่นี้อยากพี่ครับไปไว้ใจทีมเยือนครับอย่างทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้มีดีพอที่จะบุกมาเก็บ3แต้มไปได้อย่างแน่นอนครับก็คู่นี้ไปไว้ใจทีมเยือนได้เลยเอาละครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับ3ตัวละช่องในค่ำคืนนี้ก็ขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีของพี่ๆกันทุกท่านครับแล้วอย่าลืมไปใส่แยกใส่เน้นกันครับอีก2ตัวแถมเดี๋ยวผมจัดไว้ที่ใต้คอมเมนต์ครับสำหรับพี่คนไหนครับที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมนะครับมากกว่า3ตัวหน้าช่องที่ผมจัดเสริมในวันนี้ใต้โปรไฟล์กับใต้คอมเมนต์เลยครับจะมีประตูทางเข้าอยู่จะมีคำอธิบายเขียนไว้อยู่นะครับอ่านคำอธิบายสักนิดนึงและก็สักกิจมาเจอกันครับไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ